บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 27 เดือนพฤษภาคม ในหัวข้อเรื่อง สิ่งเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เสคาริยาบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 10 นะครับ พระธรรมเสคาริยาบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 10 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และข้าพเจ้าถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า เจ้านายเจ้าข่านี่คืออะไร ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าว่า นี่คืออะไรเจ้าไม่ทราบหรือ ข้าพเจ้าตอบว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่ทราบ แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้า ที่ให้ไว้กับเสรุบาเบลว่า มิใช่ด้วยกำลัง มิใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ โอ้ ภูเขาใหญ่ เจ้าเป็นอะไรเล่า ต่อหน้าเสรุบาเบล เจ้าจะเป็นที่ราบ และท่าน จะนำศิลาก้อนที่อยู่ยอดออกมาท่ามกลางการโห่ร้องว่า งามจริง พระวิหารงามจริง ยิ่งกว่านั้นพระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้ากล่าวว่า มือของเสรุบาเบลได้วางรากฐานของพระนิเวศนี้ และมือของเขาจะสร้างให้สำเร็จ แล้วเจ้าจึงจะทราบว่าพระเจ้าจอมโยธาได้ใช้ข้าพเจ้ามาหาเจ้าทั้งหลาย เพราะว่าผู้ใดที่ดูหมิ่นวันแห่งการเล็กน้อยเราจะเปลมปลีและจะได้เห็นสายดิ่งที่อยู่ในมือของเสรุบาเบลทั้งเจ็ดนี้คือบรรดาพระเนตรของพระเจ้าซึ่งมองอยู่ทั่วพิภพ คุณผู้ฟังครับ นักว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เธอมีความรู้สึกว่าตัวของเธอเองจะได้ไปแข่งขันโอลิมปิกหรือไม่ เพราะเธอมีความกังวลว่าความเร็วของเธอจะช้าเกินไป นะครับ แต่เมื่อศาสตราจารย์วิชาคณิตศาสตร์ ที่ชื่อเคนโอโนะได้ศึกษาเทคนิคการว่ายน้ำของเธอ เขาเห็นวิธีที่เธอจะทำเวลาดีขึ้นได้ถึง 6 วินาทีเต็มนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างความแตกต่างอย่างมากในการแข่งขันระดับนั้น เขาติดเซ็นเซอร์ไว้ที่หลังของนักว่ายน้ำ แต่ไม่ใช่เพื่อระบุการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ช่วยให้เธอทำเวลาได้ดีขึ้น ในทางกลับกันโอโนะระบุมาตรการแก้ไขเล็กๆน้อยๆที่หากนำไปใช้อาจทำให้นักว่ายน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นในน้ำ แล้วก็ทำให้เกิดความแตกต่างที่จะมีโอกาสชนะได้ คุณผู้ฟังครับ การแก้ไขเล็กๆน้อยๆฝ่ายวิญญาณก็สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นผู้เผยพระวจนะเศคาริยาได้สอนหลักการคล้ายกันนี้ให้กับชาวยิวผู้อ่อนล้าที่หลงเหลืออยู่และกำลังสร้างพระนิเวศของพระเจ้าขึ้นใหม่พร้อมกับเซรุบาเบลภายหลังจากที่พวกเขาถูกเนรเทศนะครับแต่พระเจ้าจอมโยธาตรัสกับเซรุบาเบลว่า ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของเรา คุณผู้ฟังครับ ดังที่เซรุบาเบลประกาศว่า ใครบางอาจดูถูกสิ่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับผู้ที่ถูกเนรเทศกังวลว่าพระนิเวศนี้จะไม่เท่าเทียมกับหลังที่สร้างในสมัยของกษัตริย์โซโลมอน ซึ่งก็คล้ายกับกรณีนักว่ายน้ำของโอโนะทำได้ในการแข่งขันโอลิมปิกโดยสามารถพิชิตเหรียญมาได้เมื่อยอมต่อการแก้ไขเล็กๆน้อยๆ นะครับผู้ที่ร่วมสร้างพระนิเวศกับเซรุบาเบลได้เรียนรู้ว่า ความพยายามที่ถูกต้องแม้เพียงเล็กน้อยกับความช่วยเหลือของพระเจ้าก็นำมาซึ่งความปิติยินดีแห่งชัยชนะได้เช่นกัน หากการกระทำเล็กๆน้อยๆของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพระเจ้าสิ่งเล็กน้อยได้กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการกระทำสิ่งใหญ่ซึ่งดึงดูดความสนใจในเรื่องใดที่นำคุณไปสู่อุปสรรคฝ่ายวิญญาณ และ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอะไรบ้าง ที่เสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณ มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดชี้ให้ข้าพระองค์ได้มองเห็นการกระทำสิ่งดีเล็กๆน้อยๆ ที่จะสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในตัวข้าพระองค์ นั่นก็เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และก็สามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน หมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
แม้ไม่มีคุณค่ากับใครใคร แม้ผู้คนมากมายไม่สนใจ แต่มีพระองค์ผู้หนึ่งที่มองถึงข้างใน ด้วยพระทัย ที่เมตตา พระองค์ไม่เคยดูถูกคนชอกช้ำทรงรักษาและทำให้หายดี คนที่เคยยากจนกลับกลายเป็นมั่งมี เพราะพระองค์มีพระคุณมากมาย สิ่งเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นค่า พระองค์นำมา เปลี่ยนแปลงให้มีความหมาย สิ่งเล็กๆเท่าใด พระองค์ก็ทรงใช้ได้ มอบไว้ ให้พระองค์ทรงครอบครอง อะไรที่ให้พระองค์เพียงเล็กน้อย จะค่อยๆเพิ่มพูนจนมากมาย จากเมล็ดเม็ดหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาเป็นพรให้คนอีกมากมาย สิ่งเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นค่า พระองค์นำมา เปลี่ยนแปลงให้มีคว ความหมาย สิ่งเล็กๆเท่าใด พระองค์ก็ทรงใช้ได้ มอบไว้ ให้พระองค์ทรงครอบครอง อะไรที่ให้พระองค์เพียงเล็กน้อย จะค่อยๆเพิ่มพูนจนมากมาย จากเมล็ดเม็ดหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาเป็นพรให้คนอีกมากมาย จากเมล็ดเม็ดหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ เพื่อนำพระพรให้คนอีกมากมาย